สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาสอนรับเหรียญตาสองเหรียญตานะคะทุกคน จากเทศกาล Roblox นะคะทุกคน แมพนี้เลยค่ะทุกคน เป็นแมพของ Roblox นะคะทุกคน แมพนี้เป็นแมพที่ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน เราจะทิ้งลิงก์แมพไว้ใต้คลิปนี้เลย เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนให้ทุกคนกดคำว่าม้วนนะคะ ทุกคน ม้วนหรือม้วนนะคะไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกคน ให้ทุกคนอ่ะมาเขาจะให้เราอ่ะเปิดไข่นะคะทุกคนแล้วก็สุ่มสัตว์เลี้ยง เราอ่ะต้องสุ่มสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคน จนกว่าจะมีเขียนว่าอัปเกรดนะคะทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆเลยค่ะ สุ่มแบบนี้เลยนะคะทุกคน เมื่อมีคำว่าอัปเกรดแล้วนะคะทุกคนเราอธิบายสั้นๆก็คือ เราต้องอัปเกรดนะคะทุกคนอัปเกรดไอ้หมวกคริสต์มาสอันนั้นนะคะทุกคน โดยใช้ทั้งหมด ห้าพัน เหรียญนะคะทุกคน ให้เรากดสุ่มไปเลยนะคะทุกคนเราก็จะได้เหรียญมาทีละสิบนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะมันมีคูณสองอยู่นะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนเราปลดล็อกมาได้เยอะมากแล้วนะคะทุกคน ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะคะ ทุกคนเราปลดล็อกมาจนเห็นไข่สีฟ้าแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งต้องใช้ตีนหมีนะคะ ทุกคน วิธีการได้รับตีนหมีคือให้ทุกคนสุ่มเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทุกคนก็จะได้รับตีนหมีมานะคะ ทุกคน เราแนะนำให้ทุกคนมาอัปเกรดตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนมันจะได้แบบรวดเร็วนะคะ ทุกคน แล้วอ่ะถ้าทุกคนอยากได้แบบไข่สีส้มนะคะ ทุกคนทุกคนต้องมาปลดล็อกตรงนี้ใช้ทั้งหมดหนึ่งแสนตีนหมี แล้วถ้าทุกคนอยากได้สีส้ม ทุกคนก็ต้องใช้ทั้งหมดสองแสนตีนหมีเลยนะคะ ทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทุกคนเมื่อเราสุ่มไปเรื่อยๆเราก็อัพไปใช้เหรียญสีใช้ใช้เหรียญที่เป็นสีเหลืองๆนะคะ ทุกคนไปอัปเกรดนะคะ ทุกคนแล้วเราอ่ะยังสามารถตกปลาได้อีกนะคะ ทุกคนตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนใช้ตีนหมีในการแบบเอาเบ็ดตกปลานะคะ ทุกคนแล้วก็ตกปลาไปด้วยทำม้วนไปด้วยนะคะ ทุกคนง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนก่อนจะไปก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ